แจ้งแล้วพี่น้องแจ้งแล้ว เวลาผลหมากรากไม้แล้ว เฮาก็มาจองแต่บัดเฮาอยากได้เลยเฮาก็มาจับจองเอา
ปงลงก่อนอย่า
โอ้ติโอ้ย ปรุงซะก่อน
ปงลงก่อน
โอ้ย อ้าวสีสังมังคลายาจามิปรุงลงแล้วกะ อันบักสมจังไว้แน่พอได้ครับ
แล้วบอกให้แม่อีหยัง้
โอ ย สมหน่วยหนึ่ง อัน
เอาบักแอปเปิ้ล
<laughs>
เอามาสั่นขึ้นมาบักนั้นให้พูด
โอ้ย โอ้ย
เอาบ่อาจารย์ เอาบ่เอา
โยนเอาโยนเอาโอ้
ของมงคลนี่
ของมงคลกินแล้วให้ตลอดปลอดภัย ได้บักพร้าวแล้วค่อยเอาบักพร้าวสู้นะ
อันอาดไปเอาอัน ราคาอาบน้ำมาเนี่ยกระเป๋านี่จะเฝ้าเอาไป อัตราอาบน้ำ
เจ้าสิอาบน้ำก่อนติ
ไอ้สุขภาพไอ้คนสะอาด
ค่ะ สิอาบน้ำก่อนจังเดินทางเพราะว่าสัวสิฮอด
เงินวางไดลาดกรรมการ นั่งหน้าจืดจะรออยู่นี่ คือบ่เอิญไม่บีบไปนะ
บีตอนนอน
เราสิขับรถติเราจังนอน
แม่ แล้วเว้าพื้น
ว่าตักตะสู้เลย
พระสิเว้าพื้นคนเพราะได้ญาติบ่หลับ
เอาเสียง
เอาเต้
กับพ่อได้เบา
ในมัน
พี่บีสิเบา เจ้าได้ซื้อกับบ่ห่วงนี่หรอ
ยังก็
ไปเอากระเป๋ามา
หอดไว้ไว้ดีกว่าติ
เอาอีหลีเด้คันได้เว้าอีหยังหรือว่าอีหยังจังซี่มันเป็น บ่ได้คำนึงว่าโอ้คือนานฮอดแท้อีหยังซี้นะมันเป็น
บ่ได้เบิ่งหอดนาฬิกาพุ่นเด้
บ่ได้เบิ่งอีหลีฮอดแล้วฮอดเลย
อันนั้นใช่ว่าหมู่บ้านปีใหม่ขอเด้อมือหนึ่งสองคนหามบอกหนึ่งคน
แม่นผู้ใดอีใดให้อยู่ทางพุ่น
จะได้นอนไปล่ะยาย
ตกลงกันได้ไหมล่ะแม่ก็พอมึงน่ะ
ไผ
นี่มึงมาขอผู้บ่าวเรา ให้ข่อยเสนอบักอันนั้นมาสั่นมา
มันจูงมาแขนกันนั่นมาบุได้เยอะดิ
ไปจูงฮอดบักแคนบักอันนั้นมาเว้า ข่อยว่า
เกิดศึกชิงหนุ่มแล้ว แม่บึงมาขอผู้บ่าวแม่ว่าซั่น
ข่อยว่ามันแต่เป็นบ่ตะเปลืองผงซักผ้าดีว่าซั่นว่า
มันบ่อาบน้ำเด้
เงินบ่เอาบักอันนั้นแหมเครื่องเสียงแหม วีดบ่น้อยๆแหม
อืม
เออมีผู้หนึ่งบ่ซื้อวีด ถามเราเบิ่งเราซื้อวีดแล้วมาเฝ้ายายตลอดแหม เขามักแหม เออกะเจ้างามแหมยาย เอออย่าเครียดเด้อล่ะคันมันไปนั่งน้ำข่อยปัจจุบันลงเด้มัน <laughs> มึงว่า ปัจจุบันมื้ออื่นไปหาแม่ครัวใหม่เด้ โอ้ยเอาไปโลดยาย
เอากินแม่เต้กินแม่
เดินทางครับพี่น้องเดินทางมานี่สระแก้ววัดศาลาลำดวนนะคะ ชมฟรีมาเด้อมาเด้อ
กล้วยนี่จังเป็นของวิเศษผลไม้เทพมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ผู้ใดอยากอายุยืนให้กินกล้วย
ไม่นี่เพิ่นเอามานะ ไม่นี่เอ็มรอยเพิ่นเอามา ใส่น้ำสองปี
มันดันเขากินบ่ได้กรดไหลย้อน
เต้
กินกรดไหลย้อนเขาบอกกินเออถ้ามันเอ็นท้องขึ้นก็เป็นกรดไหลย้อน
เอาละคนกินแล้วเป็นเอ็นท้อง
กินบ่ดี เขาห้าม
เอาเข้าไปเขากินแกะกดไหลย้อน
บ่ เขาห้าม
บ่แม่นเกล็ดเรากรดไหลย้อนมันเอ็นท้องขึ้น
เออนั่นล่ะกินแล้วมันจะเอ็นท้องขึ้น
คนละอันเด้กับกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนมันสิเป็นคือจังสิเอียสิเลอแต่ว่ามันบ่เลอ
เออ
กรดไหลย้อนกับอีหยังเขาเจ้ากับโรคกระเพาะที่ตื่นขึ้นบ่ทันกินหยังให้กินกล้วยเลยว่า
อืม
คือท่านได้กิน
เออแม่นอยู่น่ะ
มันเคลือบกระเพาะ
บางนี่อยู่แผนกหยังนี่
คือเป็นตาเต้นแท้ว่าติ
โอ้ยไม่อาจจะไปลดจอดูดูตัว
ตุ้มจอบ่ค่อยมีปัญหา
เดินทางก่อนพี่น้อง
จะแม่นกูเอาลูกคนมาเลี้ยงคักคัก ก็มีก็อยู่แต่น้ำน้อยๆ อยู่ตั้งแต่ปีแรกๆตั้งแต่น้อยๆ
ก็ส่ำได้เลี้ยงคนแล้ว
ป.4 ป.5 บ่เรียนหนังสือเลย คันแม่นจับเขาก็สิมาจับกูติ ใช้แรงงานคันบ่ทันได้
แต่งานเด็กน้อย
เฮ็ดจั่งใดเนาะเขาอยากมา
เขาอยากหาเงินเนาะ
บ่มีเงินเรียนหนังสือว่าซั่นพ่อแม่ ว่าให้ไปหาเฮ็ดงานว่า จั่งแม่นจักบักพะวอแพแว่อยู่นี่
จำได้หมดว่า